はじめましてこんにちはผมชื่อโกโบริช่วงต้นสงครามโลกครั้งที่สองกองทัพญี่ปุ่นเดินทางเข้ามาประเทศไทย เฮ้ย
มันเป็นนิยายรักซึ่งค่อนข้างลงตัว เรื่องที่มันเป็นเรื่องในใจของคนเนี่ยมันจะไม่มีวันเก่า เพราะว่าทุกยุคทุกสมัยก็จะ ทุกคนก็จะต้องมีความรักเหมือนกันหมดพอมาถึงยุคนี้นะ ลักษณะของการสร้างความเชื่อในภาพยนตร์มันมันเข้มข้นขึ้นถ้าถ้าบอกว่ามันมันดูปลอมๆมันคนดูปัจจุบันผมว่าเขาไม่ยอมแล้วนะมันดูไม่สมจริงเขาแบบมันไม่ได้มันไม่อยู่ในมาตรฐานเราเลือกโกโบริกล้องจะอยู่ที่โกโบริเป็นทหารญี่ปุ่นประเทศที่เจริญกว่าแข็งแรงกว่ามา ประเทศที่อ่อนแอกว่ามาถึงแล้วเจอผู้หญิงอันนี้ สนุกต่างกันนะ
ถ้าผมตาย ผมจะพาเอาหัวใจรักของผมติดไปด้วย เมื่อถึงวันนั้น ผมก็ยังรัก
ครั้งแรกที่ต้องมาเล่นคู่กรรมรู้สึกไม่กล้า ตื่นเต้น หวั่นหวั่น <laughs> กลัวกลัวและด้วยความเป็นหนังด้วยทำให้รู้สึกว่าเราจะทำมันได้ดีขนาดไหนมันจะเป็นแบบไหนมันจะเป็นยังไงอาจจะกดดันหน่อยอาจจะแบบว่าเอ้ยเราจะทำได้ดีเท่าที่เขา ทำมาหรือเปล่าหมายถึงว่าเราจะแสดงได้ได้ดีเท่าที่เขาทำหรือเปล่า
อาสมา อ่ะคุชิระตัวติดตัวหมดเลยอ่ะ
สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับการเป็นโกโบริก็คือเรื่องของภาษาแล้วก็เรื่องของกายภาพ เพราะว่า ผมก็มานั่งคุยกับพี่เรียวว่ามันจะเป็นภาษาควรจะเป็นภาษายังไงพูดสำเนียงยังไงอาจจะไม่เพี้ยนไปเป็นสุพรรณหรืออาจจะไม่ลิ้นสั้นไปแล้วก็เรื่องของกายภาพคือมานั่งดีไซน์กันว่า กายภาพของโกโบริเนี่ยหรือว่าลักษณะท่าทางการพูดอะไรเงี้ยเป็นยังไงเพราะว่า หนึ่งคือในหลายคนเนี่ย ที่ได้อ่านหนังสือ ก็จะมีภาพของโกโบริในแบบฉบับของตัวเองพี่เรียวกับผมก็มีภาพของโกโบริในแบบฉบับของพวกเราเองก็มันก็จะเป็นความท้าทายตรงนี้
โอ้ย โอ้ย สวัสดีครับเพื่อนเล่น
รู้จักเขาเหรอ
ไม่รู้ค่ะแม่ คิดว่าเป็นทหารญี่ปุ่นแล้วจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ
ผมรับรอง ว่าจะพยายามยุติธรรมที่สุด
พยายามอย่า
พยายามですね
สวัสดีค่ะ ริชชี่อรเนตดีคาบาเลส รับบทเป็นอังศุมาลิน ตื่นเต้นก็ไม่คิดว่าจะได้เล่นหนังก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้รับบทเป็นอังศุมาลิน อังศุมาลินเขาเป็นคนมีความมั่นใจค่ะ แล้วก็มีทิฐิสูง เป็นคนรักชาติ ถึงเราจะแต่งงานกับนาย เราก็จะเกลียดนาย เอาไปจากชีวิตเรา ก็กดดันเป็นการแสดงครั้งแรก แต่ว่าริชก็พยายามมากๆเลยค่ะ หายเจ็บแล้วเหรอ
ไม่เป็นไร โอ้โอ้ อืม หลังสงครามจบแล้ว คุณอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นไหม
เราต้องรอคนอยู่ที่นี่
วนัทในเวอร์ชันนี้จะเป็น character ที่ค่อนข้างแตกต่าง ก็ดูอย่างการแต่งตัวของผม แล้วเอาผมเข้าไปเล่นเป็นวนัทเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องแตกต่างจากเวอร์ชันอื่นๆแน่นอนครับผม
เป้าหมายของคุณคืออะไร
ผมกลับมาหาคนรัก
今聞きたいのは理由のない素直な言葉
จริงๆแล้วอยากให้คนดูเนี่ย ดูหนังเรื่องนี้ด้วยด้วยความที่ว่าเปิดรับสิ่งใหม่ๆของเก่าไม่ใช่ให้ลืมไปแต่เก็บไว้ในใจแล้วก็ลองมาดูซิว่าคุณจะได้อะไรคุณจะมีความประทับใจอะไรจากเรื่องนี้บ้าง
ถ้าผมตาย คุณคงมีความสุขมากใช่ไหม
ใช่ เราจะรอ
どんな言葉でも表せないこの僕の愛たまには言い過ぎたりすることもあるけど、それは僕なりにこの愛を確かめたいだけ。僕はもう
ฮิเดโกะこう言っててくれる。あなたを愛しています。
いらない。どんな言葉でも表せないこの僕の愛。